สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาพบกับครูบีอีกครั้งนะคะและในสัปดาห์นี้ค่ะเด็กๆเห็นครูบีแต่งตัวไหมคะ ใช่แล้วค่ะในสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้กันในหน่วยฤดูหนาวนั่นเองค่ะเด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้กับครูบีหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย และก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะเด็กๆครูบีก็จะมีเพลงเพราะๆอีกหนึ่งเพลงมาฝากเด็กๆค่ะนั่นมีชื่อเพลงว่าหนาวหนาวหนาวนั่นเองค่ะเด็กๆลุกขึ้นยืนแล้วก็ทำท่าทางประกอบเพลงพร้อมกับครูบีเลยนะคะ
เพลง หนาวหนาวหนาว
หนาวหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวแม้มันหนาวจนสั่น หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่นมันหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำยังไง เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ถ้าหนาวอีกทีต้องออกแรงว่องไว ตื่นเช้าต้องออกกำลังกายตื่นเช้าต้องออกกำลังกายแล้วทำงานไปจะหายหนาวเอ่ยหนาวหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวแม้มันหนาวจนสั่น หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่นมันหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำยังไง เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ถ้าหนาวอีกทีต้องออกแรงว่องไว ตื่นเช้าต้องออกกำลังกายตื่นเช้าต้องออกกำลังกายแล้วทำงานไปจะหายหนาวเอ่ยหนาวหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวแม้มันหนาวจนสั่น หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่นมันหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำยังไง เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ถ้าหนาวอีกทีต้องออกแรงว่องไว ตื่นเช้าต้องออกกำลังกายตื่นเช้าต้องออกกำลังกายแล้วทำงานไปจะหายหนาวเอ่ย
อ้าวครูอิ๋วเป็นอะไรล่ะคะ
หนาวจังเลยค่ะ
อ๋อหนาวก็เพราะว่าตอนนี้เข้าสู่ฤดูหนาวของเราแล้วนะคะเด็กๆเด็กๆต้องแต่งกายให้เหมาะสมนะคะโหครูอิ๋ว อ้าวเด็กๆเห็นไหมคะว่านอกจากอากาศที่จะหนาวแล้วยังจะทำให้เราเป็นหวัดแล้วก็ไอแบบคุณครูอิ๋วนั่นเองค่ะไหนครูอิ๋วลองไปแต่งกายให้เหมาะสมกับฤดูหนาวดูไหมคะ
ดีค่ะดีค่ะ
ไปกันเลยค่ะเป็นยังไงบ้างล่ะคะครูอิ๋ว
หายหนาวแล้วค่ะครูบีใส่เสื้อกันหนาวแล้วก็ผูกผ้าพันคอด้วยค่ะ
เห็นไหมคะเด็กๆอากาศหนาวจะทำให้เราอบอุ่นขึ้นเมื่อเราใส่เสื้อกันหนาวที่หนาๆนะคะแล้วก็ถ้าเด็กๆคนไหนมีผ้าพันคอเด็กๆก็สามารถใส่ผ้าพันคอได้ด้วยนะคะ
ค่ะ
และในฤดูหนาวนะคะเด็กๆ ก็จะเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนถึงเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองค่ะเด็กๆ และลักษณะของฤดูหนาวนะคะเด็กๆ ก็จะมีอุณหภูมิที่เย็นลงจึงทำให้เด็กๆหนาวนั่นเองค่ะ จะมีสภาพอากาศที่แห้งนะคะเด็กๆ แล้วก็บางพื้นที่จะมีน้ำค้างค่ะเด็กๆ เด็กๆเห็นน้ำค้างไหมคะ เมื่อน้ำค้างเกาะเยอะมากๆ จะเกิดเป็นแม่คะนิ้งได้นั่นเองค่ะเด็กๆ แล้วยังจะมีหมอกที่ยังทำให้เรามองไม่เห็นนะคะ แล้วก็มีลมหนาวพัดผ่านไปมาด้วยค่ะ ทำให้เด็กๆหนาวนั่นเองค่ะ เรามาดูใบงานพร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆ เป็นใบงานที่ 16 วันที่ 20 ธันวาคมค่ะ จุดประสงค์ก็คือฝึกการประสานสัมพันธ์ระหว่างกล้ามเนื้อมือและตาของเด็กๆนั่นเองค่ะ มาดูคำชี้แจงนะคะ ให้นักเรียนลากตามเส้นประและระบายสีภาพให้สวยงาม เด็กๆเห็นไหมคะว่าเป็นภาพอะไร ใช่แล้วค่ะ และนี่ก็คือภาพ snowman นะคะ ให้เด็กๆลากตามเส้นประและระบายสี snowman ให้สวยๆเลยนะคะ แล้วสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ใบงานของเราจะพิเศษกว่าสัปดาห์ก่อนๆค่ะเด็กๆ เรามีการจัดกิจกรรมประกวดระบายสีภาพ snowman ตามจินตนาการของเด็กๆนะคะ เด็กๆคนไหนที่ระบายสีได้สวยงาม สะอาด เรียบร้อย จะถูกคัดเลือกให้ได้รับรางวัลค่ะ เด็กๆอย่าลืมส่งผลงานเข้ามาประกวดกับเพื่อนๆกันด้วยนะคะ ระบายสีดีมีรางวัลค่ะ ต่อไปเด็กๆเปิดหนังสือเล่มสิ่งต่างๆรอบตัวเด็กได้เลยค่ะ เปิดมาที่หน้า 11 พร้อมกับครูบีหรือยังคะ ใช่แล้วค่ะ และหน้า 11 จะสอบถามเกี่ยวกับเรื่องการทำความสะอาดนั่นเองค่ะเด็กๆ ให้เด็กๆลากเส้นตามรอยประให้สัมพันธ์กันค่ะ เด็กๆมาดูที่ภาพแรกเลยค่ะ ภาพชุดนักเรียน เขาทำอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ การทำความสะอาดชุดนักเรียนก็คือการซักนั่นเองค่ะ ต่อไปภาพที่2ค่ะเด็กๆ ภาพอะไรคะ ภาพแปรงฟันนั่นเองค่ะ เขากำลังทำอะไรคะ เขากำลังล้างทำความสะอาดแปรงฟันนั่นเองค่ะ ต่อไปภาพสุดท้ายค่ะ ภาพข้างล่างค่ะเด็กๆ ภาพอะไรคะ ภาพรองเท้านักเรียนนั่นเองค่ะ เด็กผู้ชายกำลังช่วยคุณพ่อทำความสะอาดรองเท้าโดยการปัดฝุ่นแล้วก็เช็ดฝุ่นออกจากรองเท้านั่นเองค่ะ และเมื่อเด็กๆทำการบ้านเสร็จแล้ว อย่าลืมให้ผู้ปกครองถ่ายรูปส่งการบ้านมาส่งคุณครูด้วยนะคะ และในสัปดาห์นี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ เด็กๆ ไว้ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ว่าครูบีจะมีการสอนอะไร หรือกิจกรรมสนุกๆไหนมาให้เด็กๆอีกนะคะสำหรับวันนี้ครูบีขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย